Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีครับ ผมโบ๊ทธาราครับ กับรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบครับ วันนี้ครับผมจะไปสัมภาษณ์นักแสดงจากละครเรื่องในวันที่ฝนพรั่งพรูเปรี้ยงโอ้ยผู้ผิดนิดเดียวเองอะทำไมฟ้าต้องผ่าด้วยแต่ละครเรื่องในวันที่ฝนพรั่งพรายครับ ซึ่งบอกเลยว่าละครเรื่องนี้เนี่ยเป็นละครสะท้อนสังคมละครน้ำดีไปสัมภาษณ์พวกเขากันเลยดีกว่า เปรี้ยง
ถ้าไม่ให้ฟ้าลงทันหลังงั้นก็ต้องส่งให้สารวัตรนั้นละจับข้อหาพูดชื่อละครผิด
ยังไงครับ ในวันที่ฝนพรั่งพรายครับคุณตำรวจ
เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่ได้รับบทในอาชีพตำรวจผมเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทำงานร่วมกับนักสังคมสงเคราะห์แล้วก็ทนายความอย่างพี่โอพี่แต้วครับเราเองก็ตกหลุมรักนางเอกด้วยตามจีบคู่กับพระเอกเลยนะ
คุณตำรวจแข่งกับคุณทนาย
เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าใครจะครอบครองหัวใจนางเอกไปได้
แล้วละครเรื่องนี้ครับให้ข้อคิดให้ความรู้มากมายเลย มันให้อะไรบ้าง
เรื่องนี้มันสะท้อนให้เห็นอะไรอีกหลาย ๆ อย่างในสังคมมาก แล้วมันก็สะท้อนให้เห็นอีกหลาย ๆ มุมมองของตัวละครว่าการช่วยเหลือกันเนี่ยมันดียังไงทำให้สังคมมันน่าอยู่ขึ้นยังไง อยากให้ทุกคนติดตามในวันที่ฝนพร่างพรายด้วยครับ
ใจหวิว
ในวันที่ฝนพร่างพรายเป็นยังไงบ้างครับคุณเอนจอย
เราก็มาแบบในคดีหนึ่งของพี่โอกับพี่แต้วในเรื่องของ part เราจะเป็นเรื่องของความรักค่ะ ความรักในวัยเด็กคือมันแบบไม่ได้นั่งคุยกันด้วยเหตุผลนะมันก็จะแบบว่าเฮ้ยฉันไม่ชอบแบบนี้ ฉันก็ไม่ชอบ ฉันก็ไม่ชอบๆล้วนๆเราก็รู้สึกว่าเออมันเป็นความรักในวัยรุ่นที่ค่อนข้างที่จะอันตราย
อารมณ์ล้วน
ถ้าไม่ได้มีผู้ใหญ่หรือใครให้คำปรึกษา
คอยดูแลในเรื่องพี่โอเขาเป็นทนาย ถ้าเราจะต้องพลิกบทบาทมาเป็นทนาย คุณจะเป็นทนายแบบไหน
เราก็คงเป็นสายเหตุผลละค่ะใช้เหตุผลคุยว่าเออเรื่องมันเป็นมายังไง
แต่ถ้าคุยกันด้วยเหตุผลไม่รู้เรื่อง
เลิกคุยค่ะ เลิกคุยค่ะ
เอ้ยไม่คุยอะ
เนี่ยอารมณ์ของทนายหรือว่าแฟนสาวขี้งอนกันแน่ Enjoy
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
เมากับพี่น้องร้านแก๊สกันบ้างเริ่มที่สาววิปครีม
รับบทเป็นเบลค่ะ เป็นน้องสาวของเฮียบีก็คือพี่แก๊ปค่ะ
เห็นพี่ชายคุณบอกอยู่ว่าปกติคุณไม่มาร้านแก๊สเลย แต่พอเพื่อนมาคุณก็มาที่ร้านแก๊สบ่อย
เพื่อนเขาเราก็ปลื้มพี่ไม้เนาะเห็นเขาเป็นแรงบันดาลใจอ่ะ
ซึ่งในเรื่องก็คือพี่โอเป็นทนายด้วย ถ้าสมมุติว่าเราจะต้องเป็นทนาย คิดว่าเราจะเป็นทนายแบบใด
เราเป็นสายจริงจังอยู่แล้วค่ะ ชนะแน่นอนใครเป็นลูกความเราอะ
ในฐานะที่เป็นลูกสาวร้านแก๊ส ขอดูลีลาการขายแก๊สหน่อย
ค่ะ แก๊สหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ แก๊สหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ
แบกขาขึ้นรถเอ้ย ในวันที่ฝนพร่างพรายเราเป็นอะไรยังไงสิ
รับบทเป็นบีฮะผมเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ไม่มีปมอะไรเลยแล้วก็คอย support กับคนที่เข้ามาต้องการแบบกำลังใจหรือว่าต้องการข้อคิดจากมุมคนที่แบบคิดบวกอะไร
เฮ้ยจริงมุมคุณก็ดูมีสาระนะ
อ่าใช่มีสาระอยู่
ซึ่งเข้ากับตัวจริงคุณมากเลย
ฮะฮะฮะ
ละครในเมื่อสะท้อนสังคมแล้วแล้วในเรื่องคุณเป็นตัวอย่างที่ดีไหม
อ่ะไปดูกันว่าเป็นยังไง
แล้วคุณก็คือเป็นลูกชายร้านขายแก๊สแล้วเมื่อกี้คุณน้องของคุณอ่ะเขาขายด้วยวิธีการใช้โปรเข้าฟาดถ้าคุณจะขายสู้คุณจะขายสู้ยังไง
เราใช้โปรที่แรงกว่าเลยสองแถมสอง
สี่ถังขอลีลาการแบกแก๊สสี่ถังหน่อยสิหนึ่งสองสาม
โอ้ยคุณจอยได้เลย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะอะไรอะไม่ดีอะ
ในเรื่องก็คือคุณบีเนี่ยต้องลดอายุลงมาอายุสิบเจ็ดเลยอยากให้ลองพูดน้ำเสียงเอาเป็นปัจจุบันก่อนหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับผมแก๊ปจักรินครับ
คุณบีอายุสิบเจ็ดบ้างหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับผมแก๊ปจักรินครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมผม
Bangkok Gossip กระซิบ